กับสวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะแอดก็จะมาพูดเนาะค่ะเป็นแนวทางเป็นคลิปเกี่ยวกับตัวเลขของอาจารย์เซียนขาปู่เพชรเงินนักราชย่าโกมินเนาะค่ะก็แอดเนาะค่ะได้โทรไปหาอาจารย์จังว่าว่าอาจารย์ก็สิบ่ว่างเนาะค่ะก็เลยโทรหาแฟนอาจารย์เพิ่นรับสายพอดีก็เลยสอบถามเกี่ยวกับตัวเลขว่างวดนี้เนาะค่ะอาจารย์ฝันหรือยังแนวทางตัวเลขเป็นจังใดทิศทางสีมีอ่าหนึ่งอีกบ่จังสีนะแม่ค่ะก็ได้ถามเพิ่นว่าแฟนอาจารย์ว่าอาจารย์ฝันแล้วซั่นฝันแล้วก็เลยว่าเอ้าคันซั่นก็แอดก็สิมาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะสำหรับสายบุญเนาะค่ะสายบุญอ่าผู้ที่ร่วมบุญร่วมมากับอาจารย์ผู้ที่รอแนวทางตัวเลขของอาจารย์เซียนขาหรือปู่เพชรเงินนาคราชย่าโกมินเพิ่นฝันแล้วเด้อแต่ว่าเสียดายเนาะค่ะ เอฟ ซี ที่งวดที่แล้วอ่าบางคนเพิ่นก็เอาได้เนาะค่ะบางคนเพิ่นก็เอาบ่ได้ก็รู้สึกเสียดายแทนอยู่เนาะก็คือห้าหนึ่งแปดนี่แหละค่ะอาจารย์ให้เลขแค่สองชุดหนึ่งให้สองชุดก็คือห้าหนึ่งแปดกับเก้าเจ็ดเนาะค่ะนี่แหละให้ห้าหนึ่งแปดกับเก้าเจ็ดปรากฏว่าหนึ่งนี่เป็นเจ็ดเนาะค่ะเพิ่นบังตัวเดียวไหมคะเพิ่นบังตัวเดียวหนึ่งก็คันสิว่าแอดถือก็คือถือเข้าก็คือเข้าก็จริงอยู่ค่ะแต่ว่าอ่าที่ผ่านๆมาเนาะค่ะที่ผ่านๆมาที่ออกเจ็ดเจ็ดเก้างวดนั้นก็คือเลขเพิ่นให้หนึ่งหนึ่งเก้าเนาะค่ะงวดเนี่ยหนึ่งเป็นเจ็ดเป็นรอบที่สามแล้วเด้อ เอฟ ซี เลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดเนาะค่ะคือรอบที่สามแล้วเนี่ย ขันแม่นมิ่นติดหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็กันเจ็ดไว้น้ำแน่เนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิว่าจังซี่จังสั้นแม่ค่ะเนาะแนวทางเลขของปู่เพชรเงินนคราชคือว่าเพิ่นกะบางครั้งเพิ่นให้ตรงๆบ่ได้นะคะเพราะว่าก็จะผิดกฎบาดาลของเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยู่ในศีลในธรรมอยู่ค่ะ เพิ่นก็ว่าอยู่งวดที่แล้ว ออกมันออกอีหลีดิล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าบอกกับอาจารย์แม่ค่ะ มันออกอีหลีดิลูกล้านเปอร์เซ็นต์ก็ออกอีหลีอยู่เนาะค่ะก็คือหนึ่งเนาะค่ะเป็นเจ็ดอย่าลืมเด้อบัดนี้สามรอบเลยดิหนึ่งเป็นเจ็ดนี่คันแอดบ่เว้าโลกก็บ่จำเนาะค่ะถ้าแอดไม่พูดคำนี้บ่มีไผจำก็จะลืมเนาะค่ะตัวแอดเองก็ลืมคือกันก็สารภาพตรงๆคือลืมอีหลีลืมบอกลืมเว้าทุกครั้งแล้วค่ะถ้ามีหนึ่งแอดก็สิพูดอยู่ประจำก็คือเจ็ดแล้วก็เก้าก็เป็นหกเนาะค่ะหกก็คือเก้าไหมค่ะอย่าลืมเนาะคันบ่บาดเจ็บโลกบ่จำเนาะค่ะ <laughs> อันนี้แอดก็พูดสำหรับข้อเนาะค่ะข้อที่ติดตามแนวทางตัวเลขตัวเบอร์ของอาจารย์เซียนขาเนาะค่ะบ่แม่นว่าโอ้ยแอดมาเว้าจังซี่คือสิส่งเสริมสนับสนุนในการพนันแท้จังซี่เนาะค่ะอันนี้ก็บ่แม่นการพนันเนาะค่ะก็เอาไปหยิบจับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยลอตเตอรี่ไทยเนาะค่ะสนับสนุนอ่าลอตเตอรี่ของไทยเฮาแต่ว่าสำหรับตัวเลขของอาจารย์นะคะตัวเลขของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ฝันแล้วและก็ฝันสองคืนซ้อนแล้วแอดคุยกับอาจารย์แต่มื้อวานนี่เนาะค่ะแต่ว่าแอดยังบ่มีเวลาได้ทำคลิปมาค่ะแล้วก็มื้อนี้ก็โทรคุยกับโทรคุยกับแฟนอาจารย์เนาะมื้อนี้เพิ่นบ่ว่างก็เลยได้คุยกับแฟนอาจารย์เพิ่นว่าฝันแล้วเด้อซั่นฝันแล้วแต่ว่าเพิ่นสิพร้อมมื้อใดอันนี้เดี๋ยวแอดก็สิตามให้เนาะค่ะว่าอาจารย์สิออกคลิปให้มื้อใดแต่ว่างวดนี้เพิ่นให้เฮ็ดให้สร้างอีหลีนี่ล่ะแฟนอาจารย์ว่าเพิ่นสิให้เฮ็ดให้สร้างอีหลีเพิ่นอยากสร้างแล้วย่าก็อยากมาเต็มที่แล้วคู่บารมีของเพิ่นเนาะใครรอเนาะค่ะใครรอความฝันแนวทางของอาจารย์เซียนขาปู่เพชรเงินนาคราชกดมาเด้อค่ะอาจารย์เล่าสิเบิ่งอยู่โจอ่าแอดว่าอาจารย์สิเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะใครกดรอคอมเมนต์ใต้คลิปให้แอดนำแหน่คันแม่นว่ารอหลายอาจารย์อาจสิปล่อยมื้อก็ได้เนาะค่ะถ้าคนรอเยอะแนวทางของอาจารย์เซียนขานี่ถ้ารอเยอะผู้ใดอยากได้ตัวเลขของอาจารย์ปู่เพชรเงินนาคราชย่าโกมินกดคำว่ารอมาค่ะคอมเมนต์มาค่ะ คันแม่นคอมเมนต์มาหลายเนาะค่ะอาจารย์ก็สิทนบ่ได้ สิได้เอามาบอกเนาะค่ะอาจสิเป็นหมื่นเนาะค่ะ ถ้าน้อย <laughs> กดมาหน่อยอาจารย์ก็สิยืดเวลาออกไปอีก <laughs> โอ้ยเนาะบ่แม่นเล่นตัวดอกเนาะค่ะ สำหรับคนที่อยากได้แนวทางอาจารย์จริงๆที่จริงแล้วตัวเลขเพิ่นก็บ่หลายไหมค่ะตัวเลขอาจารย์เซียนขาที่ปล่อยนะคะ วันทำพิธีเนี่ย มีหาหนึ่งแปดกับเก้าเจ็ด คันเท่าเอาหนึ่ง เจ็ดแปดก็คือ เจ็ดแปดตรงๆเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ บัดนี้เลข เลขเก้าเนาะค่ะเลขเก้าเลขหกนี่ มีมามีมีเป็นหลักร้อยเนาะค่ะก็คือว่าเก้ากับหัวเป็นหกก็มาอยู่ที่หลักร้อยจริงๆแล้วทุกครั้งเนาะค่ะ เอฟ ซี แอดก็ขออนุญาตเว้าแน่ว่าบ่แม่นเลขออกแล้วแอดคือสิมาเว้า อ่าจริงๆแล้วแอดก็คือศรัทธาเนาะค่ะศรัทธาปู่เพชรเงินนคราชอาจารย์เซียนขาเนี่ยคือเป็นอาจารย์ของโจพารวยเนาะค่ะ แล้วก็ อ่าที่ได้มาเว้ามื้อนี้ก็เพราะว่า เลขทุกรอบเนาะค่ะอันนี้ ให้สังเกตเบิ่งเด้อย้อนหลังกลับไป สามตัวนี่อยู่ในนี่เบิด เลขสามตัวของอาจารย์ รอบที่ผ่านมาเลขสามตัวที่เพิ่นให้ตัวเลขตั้งแต่ต่องวดก็เป็นเลขที่สามตัวเข้า ที่ปู่เพชรเงินให้มาทั้งหมด สามตัวท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยคันบ่เชื่อแอดก็ย้อนกลับไปเบิ่งได้ค่ะ ทุกรอบมันจะมีคลิปหลังๆแล้วก็คลิป มันตั๋วกันบ่ได้แล้วก็โกหกกันไม่ได้ด้วยเพราะว่าคลิปย้อนหลังเราบ่สามารถสิไปแก้ไขดัดแปลงคลิปย้อนหลังได้ เนาะ แล้วก็ที่แอดมาเว้านี่ก็คือ เลข บ่หลายหางเนาะค่ะเลขของอาจารย์จริงๆก็ไม่ได้เยอะ แต่ว่า ให้หนึ่งเป็นเจ็ดเก้าเป็นหกหกเป็นเก้า เท่านั้นเองเนาะค่ะ เอฟ ซี แล้วก็กลับเอาพร้อมเฮาก็ซื้อกลับนำแหน่จั่งซี้นะ เพราะว่าบางครั้งนี่เพิ่นให้ตรงบ่ได้เฮาก็ต้องอ่าเอาแบบนี้ใช้มีสติปัญญาเนาะค่ะมีสติใช้ปัญญาแหน่จักหน่อยจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ก็ตามนี้เนาะ เอฟ ซี มื้อนี้ก็ขอมาบอกกล่าวเกี่ยวกับแนวทางปู่เพชรเงินนาคราชย่าโกมินส่วนอาจารย์จะเอา อ่า พระอาจารย์มาทำพิธีวันไหนนี่ต้องฟังจากปากอาจารย์เนาะค่ะว่า เพิ่นสิมาเฮ็ดมื้อใดอันนี้ก็ต้องให้อาจารย์ต้องสัมภาษณ์อาจารย์เนาะค่ะแต่ว่าแนวทางความฝันนี่ เพิ่นฝันแล้ว เอฟ ซี ผู้ใดอยากได้เอาไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนเนาะค่ะเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหยิบจับไว้ก่อน ก่อนที่จะดังที่จะหาซื้อไม่ได้เนาะ ก็คอมเมนต์มาค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปมาเด้อ ให้อาจารย์แล้วก็ไปเห็นไปเบิ่งคันว่าคอมเมนต์มาหลายเนาะค่ะอาจารย์ทนบ่ได้ดิ <laughs> นิสัยอาจารย์ก็แปลกอยู่ อ่า เป็นคนใจอ่อนเนาะค่ะ ทนบ่ได้แล้วอาจสิปล่อยตัวเลขให้มื้ออื่นก็ได้เนาะค่ะเนาะ ก็แต่ว่างวดนี้ เอฟ ซี แฟนอาจารย์แอบกระซิบอยู่ว่าโอ้ยเพิ่นให้เอาอีหลีดิ เพิ่นให้แตกอีหลีดิว่าซั่นฟังข่าวๆตอนนี้แฟนอาจารย์สั่งลอตเตอรี่มาแล้วว่าซั่นตอนนี้แฟนอาจารย์เซียนขาสั่งลอตเตอรี่มาแล้ว อย่างละร้อยใบร้อยใบแล้วค่ะ โทรหาแล้ว โทรหาอันคนขายลอตเตอรี่แถวบ้านเพิ่นตลาดอำเภอจังหวัดทางบ้านเพิ่นนั่นล่ะ สั่งลอตเตอรี่แล้วร้อยใบว่าซั่นเอ้าคันแม่นจั่งใดก็คอมเมนต์ให้แอดนำแหน่เด้อขอคนละไลค์ละแชร์เนาะค่ะ ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์มาเนาะค่ะคำว่ารอเนาะค่ะรอมาเนาะ เอฟ ซี เนาะก็ดีใจเนาะค่ะ ก็ดีใจสำหรับคนที่เอาได้เอาเป็น แอดขอแสดงความยินดีด้วย คนที่เอาได้เอาเป็นสำหรับคนที่ลืมก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะก็ขี้ลืมคือกันแอดก็ขี้ลืมคือกันคันบ่เจ็บโรคบ่จำเนาะค่ะหนึ่งเป็นเจ็ดเนาะค่ะหกเป็นเก้าเก้าเป็นหกอย่าลืมเด้อบัดนี้เด้อบัดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยแม่เนาะค่ะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอด งวดนี้ผู้ใดบ่ทันได้ก็ให้ได้บ่ทันมีก็ให้มีบ่ทันถูกก็ให้ถูกให้ร่ำให้รวย ใครกดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกทุกๆรางวัลที่มี ให้สมองโปร่งให้สมองใสขึ้น คิดออกเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ